อาหารบำรุงกระดูก ป้องกันโรคกระดูกพรุนของคนสูงวัย ที่คุณต้องรู้ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ร่างกายของเราย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ หนึ่งในสิ่งที่หลายคนมักมองข้ามคือสุขภาพของกระดูก เพราะแม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่กระดูกเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เราเคลื่อนไหว เดิน นั่ง ยืน หรือแม้กระทั่งทำกิจกรรมประจำวันได้ตามปกติ โรคกระดูกพรุนเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นบ่อยในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ซึ่งเสี่ยงต่อการกระดูกหักง่าย โดยเฉพาะบริเวณสะโพก ข้อมือ หรือกระดูกสันหลัง แล้วเราจะป้องกันไม่ให้กระดูกเสื่อมหรือพรุนเร็วกว่าที่ควรได้อย่างไร หนึ่งในวิธีง่ายที่สุดและทำได้ทุกวัน คือการดูแลเรื่องอาหารการกิน ร่วมกับพฤติกรรมที่ดีต่อกระดูก บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับอาหารที่ช่วยบำรุงกระดูก เสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูกได้นานขึ้นและวิธีง่ายๆ ที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนในวัยสูงอายุ หนึ่ง ทำไมกระดูกถึงเสื่อมลงเมื่อเราอายุมากขึ้น หลายคนอาจไม่เคยคิดว่า กระดูกของเราก็มีชีวิต และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่โครงสร้างแข็งๆ ที่อยู่ภายในร่างกายเฉยๆ เหมือนโครงเหล็กบ้าน แต่กระดูกเปรียบเสมือนโรงงาน ที่มีทั้งการก่อสร้างใหม่ และการรื้อถอนเก่าตลอดเวลา กระบวนการสร้างและสลายกระดูก ในร่างกายมนุษย์มีเซลล์อยู่สองกลุ่มหลักที่เกี่ยวข้องกับกระดูก Osteoblast เซลล์ผู้สร้างกระดูกทำหน้าที่สร้างเนื้อกระดูกใหม่เติมเต็มช่องว่างที่เกิดจากการสลาย Osteoclast เซลล์ผู้สลายกระดูกมีหน้าที่รื้อถอนกระดูกเก่าหรือกระดูกที่เสียหาย ในคนหนุ่มสาว กระบวนการทั้งสองนี้จะสมดุลกัน กล่าวคือสร้างเท่าไหร่ก็สลายเท่านั้น แต่เมื่ออายุเริ่มเข้าเลขสี่หรือเลขห้าความสมดุลนี้จะเริ่มเอียงไปทางการสลายมากกว่าการสร้าง นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของกระดูกพรุน ช่วงอายุที่ต้องระวัง อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี เป็นช่วงที่มวลกระดูกจะถึงจุดสูงสุด หรือที่เรียกว่า Peak Bone Mass หลังจากนั้นจะเริ่มลดลงอย่างช้าๆ วัยหมดประจำเดือน โดยเฉพาะผู้หญิงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี เป็นช่วงที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ซึ่งฮอร์โมนนี้มีผลโดยตรงกับการสร้างกระดูก เมื่อเอสโตรเจนลดลงร่างกายจะสลายกระดูกมากขึ้น และสร้างน้อยลงทำให้ความหนาแน่นของกระดูกลดฮวบลงได้ภายในไม่กี่ปี ผู้ชายสูงวัย ก็ไม่ได้ปลอดภัยจากโรคกระดูกพรุน เพียงแต่อาจเกิดช้ากว่าผู้หญิง แต่หากมีพฤติกรรมเสี่ยงเช่นสูบบุหรี่ดื่มสุราขาดการออกกำลังกาย หรือรับแคลเซียมน้อยก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ปัจจัยที่เร่งให้กระดูกเสื่อมเร็วขึ้น นอกจากอายุ ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เร่งให้กระดูกเสื่อมเร็วเช่น ขาดแคลเซียมหรือวิตามินดีในอาหารทำให้ร่างกายไม่มีวัตถุดิบในการสร้างกระดูกใหม่ ไม่ออกกำลังกาย โดยเฉพาะการไม่ลงน้ำหนักเช่นการนั่งอยู่กับที่นานๆ ทำให้กระดูกไม่ได้รับแรงกระตุ้นในการสร้าง การใช้ยาบางชนิดนานๆ เช่นยาสเตียรอยด์ยาลดกรดยารักษาโรคไทรอยด์ โรคเรื้อรังบางชนิด เช่นเบาหวานโรคตับโรคไต ก็มีผลต่อระบบกระดูก การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เป็นตัวทำลายการสร้างกระดูกที่เงียบและรุนแรง ตัวอย่างเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ ลองนึกถึงผนังบ้านที่เคยแข็งแรงแน่นหนา หากวันหนึ่งเราไม่เติมปูน ไม่ดูแล ไม่ปัดซ่อมรอยร้าว เมื่อเวลาผ่านไป ผนังนั้นก็จะเริ่มแตกร้าวบางลง และสุดท้ายอาจพังลงมาได้ กระดูกของเราก็เช่นกัน หากไม่ดูแลไม่เสริมแคลเซียมไม่ออกแดด ไม่ออกกำลังกาย มันก็จะค่อยๆบางลงโดยที่เราไม่รู้ตัว บางคนอาจรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ล้มเพียงเบาๆ แต่กระดูกหักไปแล้ว อาการเตือนจากกระดูกที่ไม่ควรมองข้าม ปวดหลังแบบเรื้อรัง หลังเริ่ม ตัวเตี้ยลง กระดูกหักง่ายแม้จะล้มเบาๆ เมื่อยง่ายหรือรู้สึกว่าแขนขาไม่มีกำลัง หากมีอาการเหล่านี้ ควรตรวจวัดมวลกระดูก เพื่อประเมินความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน กระดูกของคนเราไม่หยุดพัฒนา แม้จะอายุมากขึ้นแต่หากไม่ใส่ใจดูแล กระดูกจะค่อยๆเสื่อมลงอย่างช้าๆ จนกลายเป็นภาวะกระดูกพรุนที่อันตรายโดยไม่รู้ตัว การเข้าใจว่ากระดูกมีการสร้างสลายตลอดเวลา คือจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหากระดูกหักในอนาคต สอง แคลเซียม วัตถุดิบหลักของกระดูก เมื่อพูดถึงสุขภาพกระดูก สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือ แคลเซียม ซึ่งก็ไม่ผิดเลย เพราะแคลเซียมเป็นส่วนประกอบหลักของกระดูกและฟัน โดยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแคลเซียมในร่างกายจะถูกเก็บไว้ที่นี่ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเลือด กล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อต่างๆ เพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ เช่นการหดตัวของกล้ามเนื้อ การส่งสัญญาณประสาท หรือการแข็งตัวของเลือด แต่พออายุมากขึ้นการดูดซึมแคลเซียมจะลดลง โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เคยช่วยรักษามวลกระดูกลดลง ทำให้ร่างกายดึงแคลเซียมจากกระดูกมาใช้มากขึ้น กระดูกจึงบางลงเรื่อยๆ และเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุน ดังนั้นการรับแคลเซียมจากอาหารทุกวันจึงเป็นเรื่องสำคัญ แล้วเราควรได้รับแคลเซียมวันละเท่าไหร่ สำหรับผู้สูงอายุ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะผู้หญิงควรได้รับแคลเซียมวันละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ในขณะที่ผู้ชายอาจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ขึ้นอยู่กับอายุและสภาพร่างกาย ซึ่งถ้าให้เทียบง่ายๆตัวอย่างของอาหารที่มีแคลเซียมและปริมาณที่ควรกินได้แก่ นมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียม หนึ่ง แก้ว สองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม มีแคลเซียมประมาณ สามร้อย มิลลิกรัม เต้าหู้แข็ง หนึ่งร้อย กรัมให้แคลเซียมประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ผักใบเขียวเช่นคะน้าผักกาดเขียว หรือผักโขมหนึ่งถ้วยให้แคลเซียมประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ปลาตัวเล็กที่กินได้ทั้งตัว หนึ่งร้อย กรัมเช่นปลาจิ้งจั้งหรือปลาทูทอดกรอบ ให้แคลเซียมประมาณ สองร้อย ถึง สามร้อย มิลลิกรัม งาดำหนึ่งช้อนโต๊ะ มีแคลเซียมประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เมื่อรวมอาหารในแต่ละวันถ้ารับประทานให้หลากหลาย ก็สามารถได้รับแคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอ โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมในบางราย อาหารแคลเซียมสูงที่เหมาะกับผู้สูงอายุ รายละเอียดเพิ่มเติม หนึ่ง นมถั่วเหลือง เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ดื่มนมวัวไม่ได้ หรือมีปัญหาเรื่องย่อยแลคโตส ปัจจุบันมีสูตรเสริมแคลเซียมที่ช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้น ควรเลือกแบบไม่หวานหรือหวานน้อย เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สอง เต้าหู้ เต้าหู้ที่ทำจากน้ำแร่มีแคลเซียมสูง โดยเฉพาะเต้าหู้แข็ง ย่อยง่ายไขมันต่ำ เหมาะกับผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ สาม ผักใบเขียวเข้ม เช่นคะน้าผักโขมบรอกโคลีมีแคลเซียมจากธรรมชาติ ควรลวกหรือต้มพอสุกจะช่วยลดสารออกซาเลตที่ขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม สี่ ปลาเล็กกินได้ทั้งกระดูก เช่นปลาทูทอดกรอบปลาแซลมอน กระป๋องปลาจิ้งจั้งหรือปลาร้าแห้ง กระดูกปลาคือแหล่งแคลเซียมดีมาก และยังได้โปรตีนเพิ่มด้วย ห้า งาดำ เป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุ มีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมและไฟเบอร์ นำมาคั่วแล้วโรยข้าวโจ๊กหรือผสมในน้ำเต้าหู้ก็ได้ การกินแคลเซียมทีละน้อยแต่บ่อยครั้งในแต่ละวัน จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีกว่า หลีกเลี่ยงการกินแคลเซียม พร้อมกับอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เพราะจะขัดขวางการดูดซึมกัน เช่น อย่ากินเต้าหู้กับเครื่องในสัตว์ในมื้อเดียวกัน ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะแคลเซียมส่วนเกินต้องถูกขับออกทางไต หากดื่มน้ำน้อยอาจเกิดนิ่วในไตได้ แคลเซียมจึงไม่ใช่แค่สารอาหารธรรมดา แต่เป็นเสาค้ำยันลับๆ ที่ช่วยให้ร่างกายของผู้สูงอายุยังคงแข็งแรง ยืนตรง เดินได้ไม่ต้องพึ่งไม้เท้าหรือรถเข็นในอนาคต สาม วิตามินดี กุญแจที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียม วิตามินดีเปรียบเสมือนลูกกุญแจสำคัญ ที่ไขประตูพาแคลเซียมจากอาหารเข้าไปในร่างกาย ถ้าเราทานแคลเซียมเข้าไปเยอะ แต่ไม่มีวิตามินดีเพียงพอ แคลเซียมเหล่านั้นก็จะถูกขับออกไปโดยที่ร่างกายไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ พูดง่ายๆ คือวิตามินดีทำหน้าที่ช่วยลำเลียงแคลเซียมจากลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด และส่งต่อไปยังกระดูกเพื่อเสริมความแข็งแรง ดังนั้น การบำรุงกระดูกให้ได้ผลจริง ต้องมีทั้งแคลเซียมและวิตามินดีควบคู่กัน แหล่งของวิตามินดี แสงแดดยามเช้า วิธีที่ดีที่สุดและธรรมชาติที่สุดในการได้รับวิตามินดี คือการให้ผิวหนังสัมผัสกับแสงแดด โดยเฉพาะในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงที่แสงแดดยังไม่แรงมาก เพียงวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็เพียงพอแล้ว ร่างกายจะสังเคราะห์วิตามินดีได้เองจากแสงแดดที่สัมผัสกับผิวหนัง เช่นบริเวณแขน หน้า แข้ง หรือหลังมือ ไม่จำเป็นต้องออกแดดทั้งตัว แค่บางส่วนก็เพียงพอ ขอเพียงไม่ทาครีมกันแดดในช่วงนั้น เพราะครีมกันแดดจะขัดขวางกระบวนการสร้างวิตามินดี อาหารที่มีวิตามินดี แม้อาหารจะไม่ได้ให้วิตามินดีมากเท่าการออกแดด แต่ก็สามารถช่วยเสริมได้ โดยเฉพาะในผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกแดด เช่นคนที่อยู่ในห้องตลอดเวลา หรือผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยเดินออกนอกบ้าน ตัวอย่างอาหารที่มีวิตามินดีได้แก่ ไข่แดง ทานไข่วันละฟองก็ได้วิตามินดีเล็กน้อย ตับสัตว์ เช่นตับไก่หรือตับหมูมีวิตามินดี แต่ควรทานในปริมาณพอเหมาะ เพราะไขมันค่อนข้างสูง ปลาไขมันสูง เช่นปลาทูปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลาแมคเคอเรล และอื่นๆ เห็ดบางชนิด โดยเฉพาะเห็ดที่ผ่านการตากแดด เช่นเห็ดหอมตากแห้ง จะมีวิตามินดีจากกระบวนการธรรมชาติ อาหารเสริมวิตามินดีสำหรับบางคนที่ตรวจเลือดแล้วพบว่าวิตามินดีต่ำมาก หรือไม่สามารถออกแดดได้เลย แพทย์อาจแนะนำให้รับประทานวิตามินดีเสริม ซึ่งควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อป้องกันการได้รับมากเกินไป อาการของคนที่ขาดวิตามินดี ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือกระดูก เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย กระดูกเปราะแตกหักง่าย เสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนมากขึ้น ในบางคนอาจมีอารมณ์แปรปรวนซึมเศร้า โดยไม่รู้สาเหตุ วิตามินดีในวัยสูงอายุ ในวัยสูงอายุ ร่างกายมีความสามารถในการสร้างวิตามินดีจากแสงแดดลดลงกว่าตอนหนุ่มสาว ทำให้บางคนแม้ออกแดดบ่อย แต่ร่างกายก็ยังดูดซึมวิตามินดีได้น้อย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุหลายคน จึงต้องใส่ใจเรื่องวิตามินดีเป็นพิเศษ วิตามินดีจำเป็นเพื่อให้แคลเซียมทำงานได้เต็มที่ แหล่งวิตามินดีหลักคือแสงแดดช่วงเช้า และรองลงมาคืออาหาร วัยสูงอายุควรออกแดดเบาๆวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และเสริมด้วยอาหารอย่างสม่ำเสมอ หากสงสัยว่าตนเองขาดวิตามินดีควรพบแพทย์เพื่อตรวจระดับในเลือด สี่ ปรับพฤติกรรมเพื่อเสริมสุขภาพกระดูก การดูแลกระดูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การกินอาหารที่ดีเท่านั้น แต่พฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ของเราก็มีผลโดยตรงต่อความแข็งแรงของกระดูกเช่นกัน ต่อไปนี้คือพฤติกรรมที่ควรทำและควรหลีกเลี่ยง เพื่อช่วยชะลอภาวะกระดูกพรุน ออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน กิจกรรมทางกายเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญในการกระตุ้นร่างกายให้สร้างมวลกระดูกใหม่ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือ Weight Bearing Exercise ซึ่งหมายถึงการออกกำลังกายที่กระดูกต้องรับน้ำหนักเช่น เดินเร็วหรือเดินขึ้นเนิน ยืนย่อ ยืดขาเบาๆหน้ากระจก ยกน้ำหนักเบาๆ หรือใช้ขวดน้ำเป็นอุปกรณ์แทน โยคะหรือไทเก๊กไทชี ที่เน้นการทรงตัวและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ข้อดีของการออกกำลังกายแบบนี้คือ ไม่เพียงแต่ช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้กล้ามเนื้อรอบๆกระดูกแข็งแรง ซึ่งมีส่วนช่วยในการพยุงร่างกาย ลดความเสี่ยงต่อการล้มในผู้สูงอายุ คำแนะนำ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสัปดาห์ละ สามถึงห้า วันวันละ สามสิบ นาที หรือแบ่งเป็นรอบๆละ สิบถึงสิบห้า นาที ก็ได้ไม่จำเป็นต้องหนักแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์มากเกินไป เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นกาแฟ ชา น้ำอัดลมบางชนิด หากดื่มมากเกินไปอาจรบกวนการดูดซึมแคลเซียมของร่างกาย ส่วนแอลกอฮอล์หากดื่มเป็นประจำหรือในปริมาณมาก จะไปลดกระบวนการสร้างมวลกระดูก และเร่งให้กระดูกบางลงเร็วกว่าปกติ หากอยากดื่มกาแฟสามารถลดปริมาณลงเหลือวันละหนึ่งแก้ว และดื่มพร้อมอาหารที่มีแคลเซียม หรือเลือกกาแฟไร้คาเฟอีนก็เป็นทางเลือกที่ดี เลิกสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ส่งผลเสียต่อกระดูกอย่างชัดเจน เพราะสารพิษในบุหรี่จะไปรบกวนการไหลเวียนของเลือด ทำให้สารอาหารไปเลี้ยงกระดูกได้น้อยลงนอกจากนี้ยังลดการทำงานของเซลล์ที่สร้างกระดูก และเพิ่มอัตราการสลายตัวของกระดูกด้วย คนที่เลิกบุหรี่ในวัยกลางคน หรือวัยสูงอายุ ยังสามารถฟื้นฟูสุขภาพกระดูกได้บางส่วนไม่สายเกินไปที่จะเริ่มเลิก พักผ่อนให้เพียงพอ ฟังดูเหมือนไม่เกี่ยว แต่การนอนหลับที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญมากในการซ่อมแซมร่างกายโดยรวม โดยเฉพาะตอนกลางคืน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมและสร้างเนื้อเยื่อกระดูกใหม่ ควรนอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ปรับสภาพห้องนอนให้สงบมืดและหลีกเลี่ยงหน้าจอมือถือก่อนนอน ป้องกันการลื่นล้มในบ้าน แม้เราจะพยายามเสริมสร้างกระดูกแค่ไหน แต่ถ้าหกล้ม กระดูกก็อาจหักได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่กระดูกเปราะอยู่แล้ว ดังนั้นควรจัดบ้านให้เหมาะกับวัย เช่น พื้นไม่ลื่นมีแถบกันลื่นในห้องน้ำ ติดราวจับในที่สำคัญเช่นข้างชักโครกหรือทางขึ้นบันได เปิดไฟสว่างในทางเดินเวลากลางคืน สวมรองเท้าที่พื้นไม่เรียบจนเกินไปและยึดเกาะพื้นได้ดี สุขภาพกระดูกที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารเพียงอย่างเดียว แต่พฤติกรรมประจำวันก็มีผลอย่างมากพฤติกรรมง่ายๆ เช่นการออกกำลังกายเบาๆ เลี่ยงคาเฟอีน ไม่สูบบุหรี่ นอนหลับให้ดี และจัดบ้านให้ปลอดภัย สามารถช่วยเสริมสุขภาพกระดูก และลดโอกาสเกิดโรคกระดูกพรุนหรือกระดูกหักได้อย่างมีนัยสำคัญ กระดูกดี ไม่ได้มีแค่โชคช่วยแต่สร้างได้ด้วยพฤติกรรมที่ดีทุกวัน โรคกระดูกพรุนอาจไม่แสดงอาการในระยะแรก แต่เมื่อเริ่มเกิดภาวะกระดูกบาง การหกล้มเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้กระดูกหักได้ ดังนั้นการป้องกันไว้ก่อนด้วยอาหารที่ดี และพฤติกรรมที่เหมาะสมจึงสำคัญมาก เพียงแค่ ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น นมถั่วเหลือง เต้าหู้ ผักใบเขียว ปลาเล็ก งาดำ เสริมด้วยวิตามินดีจากแสงแดดยามเช้าวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำลายกระดูก การดูแลกระดูกไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนควรเริ่มตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เพราะการมีกระดูกที่แข็งแรง ไม่ใช่แค่ทำให้เราเดินเหินสะดวกเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและอิสระในวัยเกษียณ อย่ารอให้ล้มก่อนแล้วค่อยดูแล เริ่มต้นใส่ใจตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้กระดูกของเรายืนหยัดไปกับเราได้อีกยาวนานค่ะ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ